สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าววงการฟุตบอลแบบนี้นะครับโอ้โหวันนี้ข่าวเยอะมากๆเลยนะครับผมมีทั้งเรื่องของชาโลบาติดทีมชาติครั้งแรกนะแล้วก็ตอนนี้นะเขาบอกว่าเชลซีในตลาดที่จะถึงนี้เงินถึงพร้อมลุยตลาดเนอะจะลุกเป็นไฟจะลุกเป็นไฟอ่ะนะครับผมแล้วก็มีข่าวนะว่าเชลซีเนี่ยสนใจจะดึงกองหน้านะนั่นก็คือชูเอาเปโดรที่เคยเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลิเวอร์พูลมาจากไหนไม่รู้นะครับผมเจาะปิดดีลนะ Foreign With Foreign Words อะไรก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับผมอ่ะไปฟังกันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ เกริ่นไปแล้วนะครับผมกับการติดทีมชาตินะของเทรเวอร์ชาโลบาแล้วก็ผู้เล่นเชลซีอีก 5 คนเลยรวมกันเป็น 5 คนรวมกันเป็น 5 คนนะก็คนที่ติดนะครับผมอย่างที่บอกนะก็มีชาโลบามีพาเมอร์มีริสเจมมีลิวาโควิลใช่ไหมแล้วก็มีโนนี่มาดูเอเกด้วยรวมเป็น 5 คนเนี่ยแต่อย่างที่บอกไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่การติดทีมชาติเนี่ยแหละครั้งแรกนะของเทรเวอร์ชาโลบาด้วยนะครับผมอ่ะ official นะอย่างที่บอกโทมัสทูเคิลเนี่ยได้เลือกผู้เล่นเชลซี 5 คนติดทีมชาติชุดอังกฤษติดทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุดนะรวมถึงเรียกเทรเวอร์ชาโลบาเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมชาติเนี่ยครั้งแรกนะและกองหลังรายนี้นะครับผมเคยเล่นทีมชาติอังกฤษชุด U16 แล้วก็ U21 มาแล้วนะและตอนนี้ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมชาติแล้วเรียบร้อยดีใจกับเทรเวอร์ชาโลบาด้วยนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกพอดูรายชื่อของผู้เล่นทีมชาติอังกฤษเนี่ย ก็ไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมที่ทำผลงานได้ดีนะในช่วงหลังๆนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะชวดแชมป์นะกับสำหรับของยูโรปาลีกไปนะครับผมอันเนี้ยนักข่าวก็ถามทูเคิลนะว่าเฮ้ยทำไมไม่เรียกแม็กไกวร์มาติดด้วยนะครับผมฝั่งของทูเคิลเนี่ยบอกว่า เขามักจะอยู่ในความคิดของผมเสมอเลยนะเพราะเขาเนี่ยสามารถเล่นได้ตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ตำแหน่งหมายเลข9ด้วยซ้ำตามที่คุณเนี่ยรู้กันเลยนะทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยมักจะเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะหรือว่าด้วยบุคลิกที่แข็งแกร่งของเขาเขาเนี่ยพร้อมจะก้าวขึ้นไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะเหมือนคุณที่เห็นในเขาเล่นกับแมนยูอยู่แล้วด้วยซ้ำตอนนี้เนี่ยฝั่งของกองหลังนะครับผมเรามีทั้งคอนซ่านะที่รักษาตำแหน่งของเขาไว้ได้นะรวมถึงแดนเบิร์นที่ถนัดเท้าซ้ายและยังคงอยู่ในตำแหน่งของเขาเราเนี่ยบอกได้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเทรเวอร์ชาโลบานะอาจจะเหนือกว่าแม็กไกวร์นิดหน่อยนะผมเนี่ยมีภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับแม็กไกวร์นะครับผมแต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยและสิ่งที่เขาเนี่ยสามารถนำมาสู่ทีมได้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะสำหรับเทรเวอร์ชาโลบานะที่มีสภาพแวดล้อมในตอนนี้นะและในแง่ของผลงานของเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขานำหน้าแม็กไกวร์อยู่เล็กน้อยนะเขามีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อลุยสำหรับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมและทีนี้เนี่ยเขายังกล่าวเพิ่มอีกนะฝั่งของทูเคิลเนี่ยยังบอกว่าชาโลบาเนี่ยเขาได้สมควรได้รับมานะสบายๆเลยในเรื่องนี้นะเขาเนี่ยเล่นครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับผมได้อย่างยอดเยี่ยมกับเชลซีเขาเนี่ยมีฟอร์มที่สม่ำเสมอและอยู่ในระดับสูงมากๆด้วยเหมือนกัน คือถ้าเอาจริงๆเนี่ยอย่าลืมนะว่าทูเคิลนี่เป็นคนตัดสายสะดือให้กับชาโลบาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลยนะแล้วก็เป็นชาโลบาเนี่ยแหละที่ยิงประตูแรกของตัวเองได้ในสีเสื้อของเชลซีแล้วก็ในยุคของทูเคิลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทูเคิลไม่แปลกใจที่จะเรียกผู้เล่นของเชลซีติดเยอะแล้วก็เป็นคนที่มาดูเชลซีบ่อยอยู่ด้วยเหมือนกันใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพาเมอร์เนี่ยติดได้อยู่แล้วถูกป่ะด้วยคุณภาพแล้วก็มาดูเอเก้ด้วยความสามารถประมาณอย่างนี้นะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกรีวายโควิลก็อาจจะเข้าตาจริงๆนะแต่ต้องดูว่าจะเป็นตัวจริงได้หรือเปล่านะส่วนริสเจมรู้มืออยู่แล้วรู้วิธีใช้งานอยู่แล้วอะเห็นป่ะดูอย่างนัดล่าสุดโอ้โหเล่นให้กับทีมชาติยิงแบบยิงฟรีคิกอย่างสวยเลยแล้วก็เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวาได้อย่างดีด้วยเหมือนกันนะแล้วทีนี้นะชาโลบาอย่างที่บอกรู้อยู่แล้วเล่นในตรงไหนก็ได้ที่ทูเคิลอยากให้เล่นนะครับผมก็อาจจะเป็นตัว rotation ของฝั่งของริสเจมที่จะเล่นในเซนเตอร์ฝั่งขวาก็ได้หรือจะได้ cover ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าในทีมชาติชุดใหญ่นะครับผมที่ชาโลบาจะไปอยู่กับทูเคิลเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงแต่ดีใจกับฝั่งของเทรเวอร์ชาโลบาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้ไปข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานนะจากฟอริโอเพเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีนะครับผมมีการบอกว่ายังไงนะบอกว่าโอ้อันนี้ข่าวนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่า เชลซีเนี่ยเตรียมที่จะต่อสัญญากับไกเซโดอยู่แล้วแต่มันน่าจะเป็นหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปก่อนจบซีซั่นนี้ไปก่อนนะครับผมฟอริโอเพเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีเนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการขยายสัญญาของไกเซโดนะครับผมออกไปนะแล้วก็ทำสัญญาเนี่ยแม้ว่าจะมีสัญญาอยู่แล้วนะครับผมจนถึงปี 2031 ก็ตามนะแต่ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเจรจาอะไรนะครับผมแต่เชลซีเนี่ยได้แจ้งความต้องการไปยังแคมป์นะครับผมของตัวไกเซโดแล้วนะและทีมชั้นนำอื่นๆเนี่ยกำลังจับตาดูอยู่ด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะ คือเอาจริงๆข่าวนี้มันเป็นข่าวที่เรารู้กันอยู่แล้วป่ะวะ คือเชลซี เล็งที่จะตอบแทนให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขยายสัญญาออกไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อจะให้มันสมน้ำสมเนื้อกับฟอร์มการเล่นของไกเซโดด้วยถูกปะอันนี้เราแจ้งก็ฝั่งของเชลซีก็น่าจะแจ้งกับตัวแทนแคมป์ของไกเซโดไปอยู่แล้วนะว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังจบฤดูกาลนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงน่าจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นทีมอื่นไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรหรอกสุดท้ายยังไงไกเซโดก็น่าจะอยู่กับเชลซีต่อน่าจะมีการต่อสัญญากันอยู่แล้วต่อไปด้วยใช่ไหมเช่นเดียวกันเนี่ยไกเซโดเอยเอนโซเอยพาเมอร์เอยอะไรประมาณอย่างเงี้ยยังไงก็จะอยู่กับเชลซีผมว่านะกล้าพูดได้เลยอย่างน้อยอีก2ซีซั่นในกรณีที่ว่าถ้าเชลซีเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรเลยไม่มีแชมป์ติดมืออะไรเลยผมว่าเนี่ยภายใน2ซีซั่นนี้นะจะเป็นตัวตัดสินด้วยเหมือนกันว่าผู้เล่นระดับท็อปของเราจะอยู่กับเชลซีต่อไปอีกนานแค่ไหนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจับตาดูต่อไปแล้วกันแต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้ไม่มีการที่จะแบบตัวท็อปเชลซีจะปล่อยตัวท็อปออกไปจากทีมแน่ๆนะอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมที่หัวคลิปข้างล่างนะมีการบอกว่านะครับผมเชลซีเนี่ยพร้อมจะลุยตลาดแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นช่วง Q&A ของ BBC นะครับผมก็มี คอลัมนิสต์เนาะมี journalist นะครับผมของฝั่งของ BBC เนี่ยหลายคนมาตอบคำถามนะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตด้วยนะจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมมีการบอกว่านะตอนนี้เนี่ยฝั่งของเชลซีเนี่ยการเงินเป็นยังไงนะและพร้อมจะลุยในตลาดซื้อขายมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนิซ่าคินเซล่าของ BBC เนี่ยบอกว่านับตั้งแต่กลุ่มทุนบลูโคเนี่ยเข้ามาซื้อกิจการเชลซีในปี 2022 ด้วยมูลค่า 4.25 พันล้านปอนด์เนี่ยเจ้าของใหม่เนี่ยได้ชื่อว่าใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของกฎระเบียบพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้อย่างชาญฉลาดเลย โดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาระยะยาวนะซึ่งช่วยให้สโมสรเนี่ยใช้จ่ายกับค่าตัวนักเตะเนี่ยได้เกือบถึง 1.7 พันล้านปอนด์ภายใน 5 ปีนะโดยนำหลักนะครับผมเขาเรียกว่า amortization หรือการเฉลี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยลงไปในระยะยาวนะครับผมถึง 6-8 ปีทำให้สโมสรเนี่ยสามารถลงทุนได้มากกว่าคู่แข่งก่อนที่ยูฟ่าและพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะไหวตัวทันและปรับกฎในปี 2023 นะครับผมโดยให้เฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน 5 ปีเท่านั้น อีกหนึ่งอุปสรรคที่เชลซีเนี่ยใช้หลีกเลี่ยงนะครับผมนั่นก็คือกฎ PSR นะคือการขายนักเตะเนี่ยที่มาจาก Academy นะซึ่งถือเป็นกำไรสุทธินะครับผมกำไรเน้นๆนะเช่นการขายเมสันเมาท์ให้แมนยูที่ 52.5 ล้านปอนด์นะครับผมในปี 2023 และรวมถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์นะที่ขายให้แอตมาดริดนะครับผมในราคา 33 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะโดยเอนโซ มาเรสกาเนี่ยเฮดโค้ชก็นะผมก็มีการพูดถึงกฎนี้ด้วยเหมือนกันนะเพราะมองว่าไม่อยากจะเสียผู้เล่นที่มาจาก สโมสรที่เติบโตมากับสโมสรให้กับทีมอื่นนะนอกจากนี้เนี่ยในเดือนเมษายนนะครับผมปี 2024 เนี่ยเชลซียังรายงานนะว่าพวกเขาเนี่ยขายโรงแรม 2 แห่งนะในบริษัทในเครือนะครับผมเพื่อให้สอดคล้องกับกฎ PSR นะซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ได้รับรองภายใต้หลักนะครับผมมูลค่ายุติธรรมของตลาดนะก็คือหมายถึงว่า เงินมันไม่ได้เฟ้อจนเกินไปก็เหมือนมีการตรวจเช็คแล้วนะว่าเฮ้ยมันเป็นราคาขายที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะสำหรับธุรกรรมในกลุ่มทุนบริษัทนะครับผมโดยเชลซีเนี่ยประกาศกำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ 128.4 ล้านปอนด์นะหลังจากขายทีมฟุตบอลหญิงแล้วก็บริษัทย่อยอื่นๆให้กับบริษัทในเครือด้วยมูลค่ารวมนะ 198.7 ล้านปอนด์นะแต่คำถามก็คือว่าช่องโหว่นี้เนี่ยถูกปิดเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับผมพรีเมียร์ลีกเนี่ยเคยพยายามจะออกกฎในเดือนมิถุนายนปี 2024 และยังไม่ได้เสียสนับสนุนมากเพียงพอนะครับผมแต่งั้นก็ตามเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยดูเหมือนจะถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะพร้อมกับแนวคิดการห้ามขายสนามซ้อมหรือทรัพย์สินอื่นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยยูฟ่าและ EFL นะห้ามกฎเรื่องนี้ไปแล้วด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าทิ้งท้ายจากนิซ่าคิเซล่าเรื่องนี้ฟังดีๆนะจำเรื่องอื่นไม่ได้จำเรื่องนี้ไว้เขาบอกว่า เชลซีเนี่ยในเวลานี้นะในเรื่องของพื้นที่การเงินเนี่ยเพียงพอสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยมีเป้าหมายหลักเนี่ยคือกองหน้าปีกรวมถึงเซนเตอร์แบ็กนะโดยแหล่งข่าวระดับสูงเนี่ยรายหนึ่งระบุว่าเชลซีจะเดินเกมในตลาดนักเตะ ที่กำลังจะถึงนี้อย่างดุเดือดแน่นอน ก็คือเงินพร้อมลุยตลาดตลาดจะลุกเป็นไฟพวกกูมาแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะได้ลุ้นตัวท็อปหรือเปล่าอันนี้เนี่ยเขาบอกนะว่าตอนนี้แค่ตอนนี้เนี่ยก็พร้อมจะลุยตลาดได้แล้วแต่ถ้าไปได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ได้เข้ารอบลึกๆในสโมสรโลกเงินจะเพิ่มกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าตัวท็อปๆที่เราหวังๆกันเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราคิดไว้หรือเปล่านะรอติดตามกันนะครับผมใช่ อย่างที่บอกเลยลุ้นตัวท็อปๆโอ้โหข่าวนี้แม่งมาตัวท็อปๆเลยนะครับผมแน่นอนก็ไอ้พวก2บอร์ดบริหารเขาเรียกนะ2ผอ.กีฬาร่วมเนี่ยมันก็ต้องไปเล่นดิวอะไรต่างๆที่เหมือนได้เงินมาใช่ไหมและแน่นอนดิวที่มาถึงดิวแรกที่ได้ข่าวมาเลยก็คือชูเอาเปโดกูจะบ้าตาย <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Global Esporte นะครับผมมีนักข่าวเนี่ยรายงานนะบอกว่าฝั่งของบราซิลมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเร่งเจรจากับไบรตันเพื่อจะคว้าตัวชูเอาเปโดนะกองหลังดาวรุ่งชาวบราซิลนะครับผมโดยมีเป้าหมายเนี่ยให้ใช้ทันงานนะครับผมในศึกสโมสรโลกที่จะถึงนี้ที่สหรัฐอเมริกาในเดือนหน้านะซึ่ง ทีมของมาเลสกาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับของฟลาเมงโกนะครับผมโดยเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นราวๆประมาณ51ล้านปอนด์นะให้กับไบรตันพิจารณาเชลซีเนี่ยต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุดนะเพื่อชิงความได้เปรียบจากทีมอื่นที่ให้ความสนใจเพื่อให้โจอาเปโดเนี่ยพร้อมลงทะเบียนนะครับผมในตลาดพิเศษเนี่ยช่วงวันที่1-10 มิถุนาก่อนที่การแข่งขันเนี่ยจะเริ่มขึ้นนะทั้งนี้เนี่ยการเจรจาคาดว่าจะเข้มข้นขึ้นหลังจากจบฤดูกาลนะครับผมพรีเมียร์ลีกเนี่ยสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ซึ่งเชลซีเนี่ยยังมีลุ้นตั๋วโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมที่ไปเยือนนัดชิงเกมที่ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมชูเอาเปโดเนี่ยวัย 23 ปีนะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับไบรตันในฤดูกาลนี้นะยิงไปทั้งหมด 10 ประตูและจ่ายไปทั้งหมด 7 แอสซิสต์นะครับผมและทีมชาติบราซิลเนี่ยในยุคของฝั่งของ คาร์โล อันเชลติเนี่ยครับผมก็มีลุ้นที่จะติดทีมชาติด้วยเหมือนกันนะโดยเขาเนี่ยเคยเป็นเด็กปั้นนะครับผมของทีมฟูมิเนนเซ่นะก่อนย้ายไปที่วัตฟอร์ดในปี 2019 และการจะแจ้งเกิดเต็มตัวนะครับผมกับไบรตันเมื่อปี 2023 ที่เพิ่งผ่านมาด้วยหากดีลกับเชลซีลุล่วงเนี่ยชูอาเปโดเนี่ยจะได้เผชิญหน้ากับฟลาเมงโกอดีตทีมเก่าจากยุคของฟูมิเนนเซ่อีกครั้งหนึ่งในเกมรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมในนัดที่ 2 ในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในวันที่ 20 มิถุนาที่ฟิลาเดลเฟียด้วยเหมือนกัน ตีเป็นลือถ้าถามผมนะตีเป็นลือไปก่อน เพราะอะไรมันเหมือนเป็นระเบิดเวลาเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ย2นัดล่าสุดเนี่ยไม่ได้ลงในเกมที่เจอกับสเปอร์ใช่ป่ะและเกมที่นัดสุดท้ายเนี่ย นัดสุดท้ายที่กำลังจะเล่นในสุดสัปดาห์นี้นะก็มีการคาดว่าน่าจะไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเหมือนไปมีเรื่องทะเลาะกับฟานเบอร์เก้มั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับผมก็นั่นแหละก็คือ เหมือนมีเรื่องกันแล้วก็จะถูกแบนไม่ให้ลงแล้วพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยไบรตันก็อาจจะ ตัดสินใจที่จะปล่อยออกไปกับนักเตะที่ขาดวินัยหรือว่าแบบไม่มีระเบียบวินัยอะไรประมาณนี้น่าจะเป็น feel แบบนั้นนะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ เราก็ไม่อยากได้ระเบิดเวลามาอยู่ในทีมอีกถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตีเป็นลือไปก่อนตีเป็นลือไปก่อนอย่างที่บอกนะคือตอนนี้เนี่ยข่าวกับกองหน้าคนไหนก็ตามที่มันดูไม่ใช่ตัวท็อปหรืออะไรประมาณนี้มันจะฟังขึ้นขึ้นมาทันทีถ้าเชลซีไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถ้าสมมติเชลซีไปได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตัดทิ้งได้เลยชัวเปโดตัดทิ้ง เอกิติเก้ตัดทิ้งอะไรประมาณนี้ผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้หรือว่าแบบ มีใครอีกนะเอเมก้าอย่างเงี้ยผมว่าก็ตัดทิ้งได้เลยเหมือนกันนะเราไปลุ้นตัวท็อปได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปเอาเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันทุกอย่างก็อยู่ที่เชลซีนั่นแหละนะว่าสุดท้ายจะจบอันดับที่เท่าไหร่และสุดท้ายเนี่ยกองหน้าคนไหนปีกคนไหนกองหลังคนไหนจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีรอติดตามกันนะครับ และตัวนี้เนี่ยถ้าเชลซีไปได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็อาจจะถูกตัดได้อีกชื่อหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือเลียมดีแลปนะอันนี้เนี่ยรายงานจากฟาบริโซโรมาโน่นะครับผมมีการบอกว่านะเอเวอร์ตันเนี่ยได้นำเสนอโปรเจกต์ของพวกเขาเนี่ยให้กับเลียมดีแลปในระหว่างการพบปะนะครับผมกับเดวิดมอยที่มีการเข้าร่วมใน meeting นี้ด้วยการพูดคุยแบบตัวต่อตัวเนี่ยเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับผมขณะที่เชลซีและก็แมนยูเนี่ยยังให้ความสนใจในตัวกองหน้าของอิปสวิชคนนี้ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่30ล้านปอนด์นะเอเวอร์ตันเนี่ยพร้อมจะเสนอค่าเหนื่อยสุดพิเศษให้กับตัวนักเตะด้วยเหมือนกัน แล้วมีบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับผมที่เคแลนแมคเคนนานะครับผมจะลงคุมทีมในนัดสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็จะกลับลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพนะมีการพูดถึงนักข่าวเนี่ยถามว่าอนาคตของเลียมดีแลปเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมฝั่งของคีแรนแมคเคนนาเนี่ยบอกว่าใช่เขาเนี่ยกำลังพิจารณาตัวเลือกสำหรับปีหน้าของเขาอยู่นะและเราเนี่ยกำลังสนับสนุนเขาในเรื่องนั้นด้วยเหมือนกัน ก็คือพอตกชั้นเนี่ยอิปสวิชตกชั้นมันก็คือเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา30ล้านปอนด์มันจะทำงานแต่พอถึงมันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมารอดูกันนะว่าทีมไหนเนี่ยที่จะได้ไปคือฝั่งของคีแรนแมคเคนนากุนซือเนี่ยก็ยอมรับอยู่แล้วแหละก็ยอมรับอยู่แล้วนะครับผมว่าจะต้องเสียผู้เล่นกองหน้าคนนี้ออกไปด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าปลายทางในฤดูกาลหน้านะครับผมของเลียมดีแลปจะเป็นทีมไหนรอติดตามกันนะครับ โอเคทีนี้ข่าวต่อไปจากกองหน้าผ่านไปนะไปพูดถึงตัวนี้หน่อยอเลอันโด กานาโชนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก ESPN นะครับผมแล้วก็ฟาบิโอ โรมาโน่นะครับผม ESPN นะโดยร็อบดอสันนะครับผมแล้วก็มอยเซสรอเรนนะมีการบอกว่าอเลอันโด กานาโชเนี่ยมีแนวโน้มสูงนะที่จะย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะอย่างที่บอกตามรายงานของ ESPN เนี่ยหลังจากที่ถูก drop เป็นตัวสำรองในรอบชิงยูโรปาลีกนะครับผมโดยแหล่งข่าวเนี่ยระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยและตัวแทนของกานาโชเนี่ยได้มีการหารือกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อจะพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขาซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจกับบทบาทที่ได้รับภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมนะโดยเฉพาะนะครับผมการถูกส่งสนามเนี่ยลงเพียงแค่20 นาทีในเกมที่พ่ายกับสเปอร์ในนัดชิงที่บิลเบานะครับผมทีนี้ ฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังเปิดกว้างสำหรับการเจรจานะครับผมหากมีการข้อเสนอที่เหมาะสมนะแม้ว่า การนาโชเนี่ยจะเคยได้รับความสนใจจากนาโปลีในเดือนมกรานะแต่ล่าสุดเนี่ยเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่ด้วยเหมือนกันอย่างใกล้ชิดแหล่งข่าวจาก ESPN เนี่ยบอกว่ายังเผยนะว่ามีสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแล้วก็ทีมจากซาอุเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอเข้ามาเช่นกันในการขายการนาโชนะซึ่งนับว่าเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่นะที่อยู่ในกฎของ PSR นะซึ่งขายไปได้กำไรแน่ๆนะครับผมซึ่งจะเพิ่มงบประมาณให้กับรูเบนอโมริมนะในการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยเฉพาะเมื่อสโมสรเนี่ยเพิ่งพลาดรายได้นะจากการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกว่า100ล้านปอนด์นะครับผมในการแพ้ในรอบนัดชิงยูโรปาลีกไปนะ แม้ว่าจะเคยเป็นตัวหลักในระหว่างเดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภานะครับผมและยิงได้ 11 ประตูจากการลงเล่น 57 นัดในฤดูกาลนี้ ซึ่งถือว่ามากที่สุดนะตั้งแต่เดบิวต์ในปี 2022 นะแต่การพลาดโอกาสในรอบนัดชิงเนี่ยที่เจอในแอตเลติกคลับนะครับผมทำให้เขาเนี่ยถูก drop ใน 2 เกมลีกหลังสุดนะและยังคงหลุด 11 ตัวจริงในเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยเหมือนกัน ขณะที่ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงวางแผนปล่อยตัวมาคัสแรชฟอร์ดเจดอนซานโชอันโตนีนะครับผมแล้วก็ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยเหมือนกัน รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมพูดคล้ายๆกันนะบอกว่ามีความเป็นไปได้นะที่อเลอันโดกานาโชเนี่ยจะย้ายออกจากแมนยูในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้กานาโชเนี่ยไม่พอใจกับสถานการณ์ของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะซึ่งทำให้เขาเนี่ยเกิดความสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง แม้ว่ายังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการนะแต่ความคาดหวังในแคมป์ของนักเตะเนี่ยเริ่มมองไปในทิศทางในการย้ายทีมมากกว่านะและตอนนี้เชลซีและนาโปลีเนี่ยเคยเชื่อมโยงกับนักเตะคนนี้นะครับผมทั้งสองสโมสรเนี่ยติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด และอาจจะกลับมามีความสนใจหากกานาโชพร้อมจะย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกัน ไม่รู้ว่ะอาจจะเป็นนาโปลีที่ได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่อยากได้เลยอ่ะคือ ต้องยอมรับนะว่าถ้าสมมติว่าคอนเต้เล็งใครไว้เนี่ยและไอ้ตัวนั้นมาเกิดทุกตัวเลย แล้วถ้าสมมติว่าการนาโชเนี่ยย้ายไปที่นาโปลีไปเล่นที่กัลโช่เซเรียอาจริงๆเนี่ยเราเห็นแล้วนะ คริสเตียนพูลิซิชย้ายไปอย่างเทพเลย และการนาโชเนี่ยเล่นก็โอเคในนัดที่มันเล่นโอเคถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าย้ายไปเล่นที่เซเรียอาจริงๆ มันอาจจะฟอร์มดีขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ไอ้เรื่องของวินัยไอ้เรื่องของระเบียบการเล่นอะไรประมาณนี้ที่ไม่เข้าที่เข้าทาง ถ้าเจอคอนเต้โอ้โหผมว่าเอาอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยปลายทางของการนาโชเนี่ยจะไปอยู่ที่ทีมไหนขอเลยขอเลยอย่ามาอยู่ที่เชลซี <laughs> กูอยากได้ตัวอื่นมากกว่านะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายปลายทางของการนาโชจะเป็นทีมไหนนะครับ โอเค เอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ ฝากไปด้วยนะ โอเค ข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจาก Independent นะครับผมโดยมิเกลเดลานี่นะ มีการพูดถึงอนาคตของเจดอนซานโชด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะแมนยูเตรียมที่จะขายซานโชเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็รายงานจากมิเกลเดลานี่เนี่ยมีการบอกว่า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยกำลังพิจารณาคว้าตัวเจดอนซานโชนะปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่นักเตะเนี่ยเตรียมย้ายไปค้าแข้งต่างแดนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจุดไฟในอาชีพค้าแข้งของตัวเองนะโดยซานโชเนี่ยใช้เวลาครึ่งฤดูกาลผ่านมากับเชลซีแบบยืมตัวนะและฝั่งของสิงห์บลูเนี่ยตัดสินใจนะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อขาดหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ประชุมปิดฤดูกาลนะแม้ว่าฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยอดีตต้นสังกัดของซานโชเนี่ยจะไม่เดินหน้าในดีลครั้งนี้นะแต่เลเวอร์คูเซ่นนะยังคงสนใจนะกับผลงานที่โดดเด่นของเจ้าตัวในบุนเดสลีกานะโดยซานโชเนี่ยเคยยิง 40 ประตูและจ่ายอีก 47 แอสซิสต์จากการลงเล่น 118 นัดให้กับดอร์ทมุนด์ขณะที่เชลซีในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาทำได้เพียง 3 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 30 เกมแมนยูเนี่ยต้องการนักเตะนะครับผมต้องการขายนักเตะหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้นะซานโชเนี่ยอยู่ใน list การขายด้วยออกไปนะครับผมแต่ถ้าสมมติ อย่างที่บอกนะว่าถ้าฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีกุนซือคนใหม่เป็นเอริกเทนฮากนะการแต่งตั้งของเขาเนี่ยจะทำให้การย้ายทีมของซานโชเนี่ยยุติลงทันทีเนื่องจากว่ามีเคมีที่ไม่เข้ากันและเคยทะเลาะกันตอนที่แมอยู่ที่แมนยูด้วยเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะมองได้หลายมุมเลยเลเวอร์ตอนนี้แพแตกเหมือนแพแตกเลยเพราะว่าฝั่งของชาบี้อันนั้นชาบี้อลองโซเนี่ยย้ายไปคุมเรอัลมาดริดถูกไหมพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโหมีหลายตัวที่น่าจะย้ายออกไม่ว่าจะเป็นแบบฟิมฟงที่ย้ายออกไปแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวที่ย้ายออกไปอีกเนี่ยเพราะฉะนั้น เราไม่รู้เหมือนกันนะว่ากุนซือคนใหม่เนี่ยของเลเวอร์เนี่ยจะเป็นใครและถ้าสมมติว่ามันเป็นเอริกเทนฮากจริงๆอ้าวตัดออกไปได้เลยอย่างที่บอกนะเคยมีปัญหากันที่แมนยูเนี่ยฝั่งของเทนฮากก็คงไม่อยากจะได้ซานโชกลับมาร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะเอาเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันนะครับผมอันดับแรกเนี่ยกุนซือคนใหม่ของห้างยาเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะเป็นใครนะถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นเอริกเทนฮากเป็นคนอื่นไปอย่างเงี้ยอ่ะซานโชก็อาจจะมีหวังกลับไปที่บุนเดสลีกาอีกรอบหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันนะครับผมหรือสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเชลซีที่ตัดสินใจเลือกซื้อซานโชมาเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเอารอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของเจดอนซานโชนะครับ อย่างที่บอกไปนะโอ้โหสองข่าวสุดท้ายนี่เกี่ยวกับเลเวอร์ล้วนๆเลยนะครับผมว่าฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแพ้แตกแล้วเรียบร้อยนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์เรนเวียสฟอร์เรนเวิร์สอ่ะแล้วแต่คนเรียกนะผมขอเรียกฟอร์เรนเวียสแล้วกันนะชื่อมันเท่ดีนะครับผมอ่ะมีการบอกว่าก่อนหน้านี้นะฟอร์เรนเวียสอาจจะมีการย้ายไปที่ฝั่งของเรอัลมาดริดเพื่อตามชาบี้อลองโซไปก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันจบที่ว่าค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่ลงคุยกันไม่ลงตัวด้วยเหมือนกันนะครับผมมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยมีเต็งมากๆเลยและจ่อมากๆเลยที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลหงแดงลิเวอร์พูลแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีรายงานเนี่ยจากทั้งเดวิดออนสตีนนะมายืนยันแล้วก็ฟาบิโอโซมาโนด้วยนะครับผมเดวิดออนสตีนบอกว่ายังไงเขาบอกว่าฟลอเรนเวียสนะครับผมได้เดินทางมาที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษนะเมื่อเร็วๆนี้เพื่อหาบ้านก่อนจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลนะหากดีลเนี่ยดำเนินต่อไปนะครับผมซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้รับแจ้งเกี่ยวกับความชอบของเพลย์เมเกอร์สำหรับที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลแล้วเรียบร้อยด้วยเหมือนกันพูดสั้นๆแค่นี้เลยนะทีนี้ โรมาโน่มาขยี้เพิ่มนะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลของฟลอเรนเวียสได้นะหลังจากที่มีการติดต่อใหม่นะครับผมในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับผมการเจรจาเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปเพื่อรอไฟเขียวสุดท้ายนะแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้เป็นทีมเต็งเลยนะที่จะแซงบาเยิร์นในการคว้าตัว playmaker ชาวเยอรมันรายนี้ไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับผมและทีนี้เนี่ย โรมาโน่เนี่ยบ่อยนะว่าฟลอเรนเวียสเนี่ยได้แจ้งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้วนะว่าความต้องการของเขาเนี่ยจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลนะและข้อตกลงสัญญาเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะแล้วเวียสเนี่ยต้องการจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้นการเจรจาระหว่างสโมสรเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วนะตามที่ได้เปิดเผยไปก่อนหน้านี้นะลิเวอร์พูลเนี่ยมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้เร็วๆนี้และนี่จะไม่ใช่ดีลที่ยืดเยื้อด้วยเหมือนกันโอ้โห เสริมหนักอยู่นะถูกป่ะได้จัดการเนี่ยได้ฟิมปงไปแล้วกำลังจะได้เวียส แล้วเนี่ยจะได้กองหน้าใหม่คนเฮียเป็นอีซักมานี่กูไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เลยนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมแต่ ตัวนี้น่าได้มากเหมือนกันนะคือผมว่าถ้าเราไม่ได้พาเมอร์ไม่มีพาเมอร์ก่อนหน้านี้ผมว่าเราจัดไปแล้วถ้าเราไม่ได้เอสบอบิเลียนผมว่าเราก็จัดตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ค่าเหนื่อยค่าตัวก็น่าจะแพงมากด้วยเหมือนกันนะอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยฝั่งของลิเวอร์พูลจะไปจบที่เท่าไหร่บอกเลยว่าเสริมหนักมากๆเฮียอิจฉาสัตว์อิจฉาลิเวอร์พูลมากๆเลยนะครับผมอ้าวก็ดีใจกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยแล้วกันนะที่กำลังจะปิดดีลของฟลอเรนเวียสได้ขอให้พระป่าไม่คว่ำแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้ไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมอย่างที่บอกยังย้ำคำเดิมว่าฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นแพ้แตกแล้วเรียบร้อยเพราะมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกว่า Here we go โจนาธานทาสกำลังจะย้ายไปเป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับผมโรมาโน่เนี่ยบอกว่า กองหลังชาวเยอรมันนะครับผมได้ตกลงข้อตกลงนะครับผมกับฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมและยืนยันนะว่ามีการแจ้งข้อมูลแล้วนะแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตอนนี้นะรอให้บาเยิร์นเนี่ยติดต่อเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับค่าตัวของทาที่จะเข้าไปร่วมทีมนะครับผมในศึกสโมสรโลกนะและตอนนี้เนี่ยฝั่งของโจนาธานทากำลังจะเป็นกองหลังคนใหม่ของบาเยิร์นด้วยเหมือนกัน คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเหมือนจะเป็นการย้ายฟรีนะแต่พอเป็นการย้ายฟรีแบบนี้เนี่ยคือเป็น free agent หรือเปล่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยจะต้องคุยก่อนที่จะ ไปลุยศึกเนาะไปลุยศึกสโมสรโลกนะก็ต้องไปคุยค่าตัวกันว่าจะเป็นอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะโอ้โหบาเยิร์นก็เสริมดีอยู่เหมือนกันนะถูกไหมเนี่ยก็อย่างน้อยก็ได้ตัวในประเทศไปอีกอะนักเตะเยอรมันมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบไปเล่นบาเยิร์นทุกคนเลยเนาะเหมือนจะเป็นแบบเป็นปลายทางของชีวิตประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าบาเยิร์นเนี่ยที่มีโจนาธานทาสไปร่วมทีมเนี่ยโอ้โหกองหลังแม่งก็กองหลังเยอรมันชัดๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าผลงานจะเป็นยังไงนะโอ้โหดูแต่ละตัวแม่งแต่ละทีมแม่งเสริมแต่ละตัวกันโอ้โหของกูนี่มีข่าวแบบชัวเปโดงี้ เอติกิเก้อย่างนี้โอ้จะบ้าตายนะครับผมมีข่าวกับการนาโชอย่างนี้โอ้โหปวดกับบ้านอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเชลซีเนี่ยจะได้ใครมาร่วมทีมนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงข่าววันนี้สื่อยันแล้วนะว่าเชลซีมีเงินถึงนะพร้อมลงตลาดนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันจะได้ใครมาบ้างนะครับผมแล้วก็ อ่ะเร่งปิดดีล <laughs> เร่งปิดดีลชูเอาเปโดรจะบ้าตายอ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายอิจฉาลิเวอร์พูลมากๆนะก็จะได้ฟลอเรียนเวียร์ตซ์ไปร่วมทีมนะครับผมอ่ะคิดยังไงคลิปวันนี้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ